ไม่โชว์พุง
What? What's cup? Hi guys. Today, guess what I'm doing?
What you going to do?
I'm gonna um make um a watermelon a circle, but not the whole thing. The melon, not the shell.
Okay. You okay? You're gonna challenge with um your watermelon?
Yep.
Okay, let's go show them.
And and guess what do I get?
What you got. Okay, let's go take a look what he got.
But but I just but did why did you guys give me eleven K likes? eleven K likes.
You want it more?
Uh yeah.
Okay, then tell them. ลูกชายบอกว่าเขาอยากได้มอคนติดตาม อยากได้คนติดตามเพิ่มนะคะ <laughs> เขาบอกว่าแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะครับ You gonna tell them please
Do it! Subscribe
and share.
and share.
Yes. โอเค ลูกชายบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปทำอะไรสนุกให้ดูนะคะ <laughs> กับแตงโมของเขา โอเค let's go do it.
Okay, this is gonna be fun.
โอ้เขาบอกว่านี่จะต้องสนุกแน่ ๆ เลย คุณแม่หาอุปกรณ์ไม่ครบนะคะ <laughs> ไม่รู้จะสนุกไหม <laughs> โอเค
But
let's go.
we're just gonna do it up there.
โอเค
Okay, we're gonna do it in the porch.
โอเค เขาบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปทำกิจกรรม challenge อยู่ที่หลังบ้านนะคะ โอเค let's go เดี๋ยวตาม ตาม
I think I just follow me, guys.
โอเค
Look, do you see the stairway?
อือฮะเขาบอกว่าตามผลมา ครับ
Do you see what it leads to?
โอ้ let my let's see let's see เขาบอกว่าเห็นไหมนี่
It leads to the porch.
เออเฮอเป็นบันไดขึ้นไปถึงจะ connect หมายถึงว่าจะต่อถึง
Ah, that one scared me.
อ่ะ โอ้เรื่องบ้านเลยนะคะ บ้านก็ <laughs> บ้านก็เก่าเก่านะคะ
I found a watermelon.
<laughs> แต่ลูกชายเขาก็อยากจะ
This is the tool that we're gonna use.
ให้ โอเค อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่เขาจะใช้ในการทำ challenge ในวันนี้นะคะ
But I just went to school and this, this paint
อือฮะ
got right here.
โอ้ วันนี้เขาไปโรงเรียนเขากลับมาแล้วก็
But I, I tried to wipe it off with my art shirt, but it didn't work and it was dry and I didn't expect that.
โอ เค <laughs> เขาบอกว่าสีมันเลอะมือเขาเพราะว่าเขาวาดรูปเขา ทำ art
Um, um,
อยู่ที่โรงเรียน เขาไม่ได้ต้องการนั้นให้มันเกิดขึ้น
um,
เขา
can I pick that up?
โอเค เขาบอกว่า
Can I pick that up?
เขา โอเค no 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 เขาบอกว่าเขาอ่าอะไรนะ wipe it off
I picked it up.
คือเช็ดออก แล้วแต่ไม่ออก
Um, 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 I picked
ลูกข่อยเป็นยัง ไง
that up and ate it. I picked that up and ate it.
โอเค let's go do let's go do challenge สงสัยสงสัยแม่จะต้องได้ปิดวิดีโอแล้ววิดีโอเริ่มยาวแล้วลูกเดี๋ยว
So
โอเค
we're gonna just do put this right in and then make it a circle.
โอเค <laughs> ที่จริงจะที่ที่จริงจะพากันทำอะไรแบบเยอะกว่านี้นะคะ แต่ว่า Tukta หาอุปกรณ์ให้ลูกไม่ครบนะคะ <laughs> อัน challenge ของลูกชายแต่ละครั้งนี่นะคะ ลงทุนนะคะ <laughs> เอาแค่นี้แหละลูก โอเค Can you do it
Ding, ding, ding.
please? What you gonna do?
Okay.
Go ahead.
Wait.
Video gonna take so long, gonna be long.
And
เอาข้างใหญ่สิลูก เอาด้านนี้
I re okay.
อืมอืม Wait, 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 wait.
Okay, and now we're gonna do it like chop it up. <laughs> It's like chopping a watermelon up, but it's not.
อันนี้ก็คือแตงโมที่ลูกชาย Tukta ปลูกเองนะคะ ก็มีหลายลูกเลยนะคะ เนี่ย ถ้าเก็บช้าหรือว่าเอามาช้า มันก็สิเอิ้นเอิ้นว่าหยังก็ฟอ ฟอหรือเฟียนนี่แหละค่ะ Tukta ก็ใส่ภาษาบ่ถูกเนาะเนี่ยค่ะ โอเค <laughs> อุปกรณ์ไม่ครบนะคะ ก็เลย แต่ว่าลูกชายของ Tukta
Oh yeah, yummy.
โอ้เขาบอกว่าแม่ก็อยากได้คนติดตามเยอะกว่านี้
But I worked it and it tastes so good.
โอ้
But I think I need a um a thing, but I don't know what's called. A thingy.
เฮ้ย The singing, oh, you want the thing เขาอยากได้อะไรที่มา
Mm-hmm.
You want me to use a knife, chop it for you, slice it, a knife? No? ฮะ You
I'm making circles and putting it in there.
โอ้เขาบอกว่าเขา making เขาทำเป็นลูกวงกลมมาออกเป็นลูกวงกลมนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถ้วย เอาไว้กิน เดี๋ยวคุณแม่จะใส่Tupperware ไว้ให้ โอ้โอ้
It's almost to a circle.
โอเค Can
Go in!
okay Can we stop video now? Okay. You say ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
ที่ติดตามรับชม
ที่ติดตามรับชม
พูดเสียงดังหน่อยลูกเขาไม่ได้ยิน ยังไงก็ ยังไงก็
ยังไงก็
อย่าลืม
อย่าลืม
กดแชร์
กดแชร์
subscribe
subscribe,
follow
follow.
ให้ผมเยอะๆนะครับ
What?
ให้ผมเยอะๆนะครับ
Hi,
<laughs> โอเคค่ะ น้องเขาบอกว่าเขาอยากได้เอาคนติดตามเพิ่มนะคะ <laughs> เขาหวังว่าจะมีคนมาดูคลิปวิดีโอของเขาเยอะนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching. See you guys next video. บ๊ายบายครับ.